Old MacDonald had a farm E I E I O นั่นเอ๊ะค่อยๆค่อยๆค่อยๆทุกคนค่อยๆนะคะ เดี๋ยวแกะตกใจ เดี๋ยวเดี๋ยวแม่ไปสวัสดีสวัสดีค่ะทำสวยๆโอเค วันนี้นะคะ คุณแม่กับน้องมิลาน่านะคะ มาเที่ยวฟาร์มแกะนะคะ sheep farm พัทยานะคะ เพราะว่าน้องบ่นอยากมาดูแกะ อยากจะมาขี่ม้าใช่ไหมคะ โอเค let's go ไปกันเลย ไป ตามมาค่ะทุกคน อุ้ย ทุกคนทุกคนดูสิคะว่าที่นี่เขาทำใหม่ รู้สึกว่าตรงนี้ ตรงนี้เมื่อก่อนมันจะเป็นที่โล่งๆเดี๋ยวเดี๋ยวลูกเดี๋ยวแม่คุยกับทุกคนก่อนเห็นไหมตรงนู้นมันจะเป็นที่โล่งๆใช่ไหมคะ แต่ตอนนี้เขาทำเหมือนเป็นหนังกลางแปลงใช่ไหมคะทุกคน อ่าให้พ่อโฟกัสไปหน่อยค่ะตรงนู้นเป็นหนังกลางแปลงใช่ไหม สามารถดูได้ใช่ไหมตอนค่ำแสดงว่าเขาต้องเปิดถึงตอนหัวค่ำแน่เลยค่ะทุกคนอ่าตรงนั้นนะคะ เห็น small cinema หุยทุกคนมิลาน่าเจอแกะค่ะ เจอน้องแกะแล้วเอาไปดูสิดูที่น้องแกะทำอะไร ฮัลโหล มิลาน ฮัลโหลดูสิ ฉันหิว อย่าไปจับนะคะลูกไปไปซื้ออาหารให้เขาดีกว่าปะ ไปทุกคนตามมาค่ะ อ่าโอเคค่ะ ทุกคนนี่เป็น อ่าบรรยากาศช่วงช่วงห้าโมงเย็นนะคะ ก็จะร้อนๆนิดนึง แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่ค่อยร้อนมากนะคะ อ่าโอเค วันนี้พาน้องมิลาน่ามาเดินเล่นนะคะ ที่ sheep farm พัทยา นี่นาง enjoy มากเลยค่ะทุกคน ไปไหน อ่าดูสิบรรยากาศรอบๆนะคะ ทุกคนรู้แต่ว่าเขาทำใหม่สวยนะคะ ทุกคน เมื่อก่อนตรงนี้จะไม่มีนะคะ สังเกตว่าตรงนี้จะไม่มีนะทุกคน หรือว่าเราไม่ได้มานาน โอเค เราไปตามหาน้องมิลาน่ากันค่ะทุกคน
แม่ดูเยอะ
อุ้ยอุ้ย อะไรเนี่ย แกะยักษ์ค่ะทุกคนอ่ายืนอยู่ข้างหลังค่ะ เมื่อก่อนไม่มีนะคะ ตรงนี้จะเป็นลานกว้างๆใช่ไหมทุกคน อ่า ตรงนี้เขาก็ทำใหม่นะคะ ดูสิ แต่ว่าเครื่องบินยังยังอยู่นะคะอ่า อุ้ยแกะยักษ์อ่ะมิลาน่าไปดูแกะยักษ์แล้ว นี่
โมนา
Old MacDonald had a farm E I E I O ใช่ไหม
วูม บลักบี
แม่ร้องได้แค่นี้ค่ะทุกคน อ่า โอเค มาโอเค เดี๋ยวแม่พาไปขี่ปะ พาไปนั่งไม่ใช่ขี่ค่ะ โทษทีค่ะทุกคน พาไปนั่งรถไฟ ก่อนที่เราจะไปนั่งรถไฟเราไปให้อาหารสัตว์กันก่อนดีกว่า ไปลูกปะ โอเค ไปไปให้อาหารพี่กระต่ายกันดีกว่า ไปลูกปะอ่า ทุกคน อ่า นี่นะคะ ไม่ได้ค่ะ ไม่ได้ค่ะ เดี๋ยวแม่ นู่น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 อ่ะ ไปดูตรงนี้บ้างปะ
ดู
อ่า โอเค ทุกคน อุ้ย ตรงนี้ก็จะเป็นกรงนกกระจอกใช่ไหมมิลาอุ้ย ตัวอะไรอะ ทุกคน ตัวอะไรคะ ตัวอะไรอะ
มา
ตัวอะไรอ่ะจิงโจ้เหรอ จิงโจ้เหรอลูก อ่าโอเคไปทางนี้ไปนี่ไปดูแม่ไม่รู้ชื่อตัวอะไร
ตัวนี้
อันนี้ก็จะเป็นกรง นกกระจอกเทศนะคะน้องๆอ่าตรงโน้นเห็นไหมทุกคนเห็นรถไฟไหมคะ เดี๋ยวเราจะไปนั่งรถไฟกัน ไปกันเลย ช่วงนี้คนก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะคะก็จะแตกต่างจากเมื่อก่อนเนาะ Pet Farm ว้าว Monkey Milan Squirrel Monkey เห็นไหม ดูไหม สงสัยเขาจะไม่อยู่อ่ะไม่ลูก อุ้ย แม่ได้ยินเสียงแกะไม่ได้ นั่นเอ๊ะค่อยๆค่อยๆค่อยๆทุกคนค่อยๆนะคะเดี๋ยวแกะตกใจ มิลานมิลานมิลาน ค่อยๆเอ๊ะ อ่า ฮัลโหล ดูสิเขาไม่เขาไม่ทำอะไรค่ะลูกเห็นไหมเขามองเขาไม่ทำอะไรนะอ่า มิลาน่ากลัวไหมบอกแม่ก่อนมิลาน่ากลัวไหม กลัวไหมคะเอาไม่กลัวโอเค let's go อุ้ยอุ้ย อ่าทุกคนดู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 ตัวนี้บ้างตัวนี้เขากินอะไรอันนี้จะเป็นกระรอกดินนะคะทุกคนโอ้โหตัวน่ารักจังเลย อุ้ยในตัวหนึ่งเนี่ยมันอยู่ใต้เห็นไหมมันนอนอยู่ในดินเห็นไหม อุ้ยมิลานดูเขากิน นี่น่ารักมากเลยค่ะ กระรอกดินนะคะนี่ อันนี้คือกรงกระรอกดิน โอเค อ่าอันนี้ก็จะเป็นคอกของม้าแคะนะคะทุกคนอ่าเราจะอยู่ในคอกนะคะ เอ๊ะแต่ทำไมวันนี้ไม่มีคนจำหน่ายอาหารสัตว์นะ อ่าทุกคนไปไปดูกัน อุ้ย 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 อุ้ย
กูไม่กัด
มีรถไฟมาแล้วอู้มีไก่ด้วย อ่าดูสิทุกคนอ่ะไก่น่ารักมากเลยนะดูสิดูสิ อย่าเสียงดังอย่าเสียงดังเห็นปะ อ่า โอ้ยไก่น่ารักมากเลยค่ะทุกคน อ่ะหลบหลบหลบหลีกทางให้รถไฟก่อนรถไฟมารถไฟมาแล้วรถไฟมาอุ้ยดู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 ไก่สิโอเคเลยอ่ะรถไฟกำลังมานะคะทุกคนอ่ะไม่น่าดูเดี๋ยวรถไฟมาแล้วรถไฟมาแล้ว อ่ะหลีกทางให้รถไฟไปก่อน โอ้ยดูสิโอ้ยชนไก่ชนไก่ชนไก่ อ่าไปแล้วเห็นปะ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  อ่า โอ้ยมิลานนั่งรถไฟไหมคะลูก อ่าบอกแม่ก่อนนั่งรถไฟไหมคะ
ตรงนี้มีฟูฟิน
อ่าโอเคโอเคเดี๋ยวแม่พาไปนั่ง อ่านี่ม้านะคะ อื อ่าโอเคโอเคมาให้เร็วๆมาให้พี่แพะเร็วๆเร็วๆมาให้ตรงนี้เร็ว
Одну
อ่าเลยอ่าเร็วๆเอาให้เร็วๆอุ้ยดูสิเขาไม่ทำอะไรเขาไม่ทำอะไรลูกอยู่เฉยๆอยู่เฉยๆ <laughs> นางกลัวนะโอเคมาทางนี้มาทางนี้มามาทางนี้มาโอ้โหจะเอามาทางนี้นิดนึงมาทางนี้มาอ่ามาตรงนี้มาตรงนี้อ่าโอเค
ได้
กินอ่ะ feed feed them เอาค่อยๆเอาค่อยๆเอามิลานเอาให้เขากินเออค่อยๆเอาให้เอออ่ะโอ้โหกลัวซะงั้นค่ะทุกคนเอาเอาแครอทให้เร็วๆเอากลัวกลัวซะงั้นอ่ะให้พ่ออ่าพ่ออุ้มพ่ออุ้มอ่าโอเคโอเคอ่ะโอเค
На, морковку.
อ่าหยิบให้อ่าหยิบให้อ่ามิลานหยิบให้เร็ว
Будешь давать?
อ่ะแม่มาเดี๋ยวแม่ให้อ่ะโอเคเดี๋ยวพ่อถือโอเคอันนี้นี่เนี่ยแม่ทำให้ดูเนี่ย
Давай, иди сама, сама.
อ้าวไปแล้วไปไหนนะไปไปเรากลัวอะไรอะคะ
Кролики.
ไปไหนต่อถ้าเราจะไปไหนต่อมิลานนี่นี่ตัวเล็กมาแล้วเร็วมิลานมิลานเร็ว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 มาแล้วมาแล้วอ่ามาแล้วตัวใหญ่มาแล้วเร็วเนาะอ้าวเว้ยเอามาแม่คุณแม่ขอแครอทหน่อยค่ะอ่ะ
Rabbit.
ฮะ
Rabbit.
นี่เห็นไหมเดี๋ยวแม่ต้องกลัวเดี๋ยวแม่ทำให้ดูอ่าเห็นไหมอู้กลัวกลัวดูสิคะทุกคนกลัวนะคะไม่ต้องกลัวนู่นนู่นนู่นเห็นไหมไปกลัวไปให้อาหารกระต่าย <laughs> ไปทางนี้เลยไปให้อาหารกระต่ายก่อนเร็วๆเดี๋ยวอย่าเพิ่งขึ้นเอาไปให้อาหารกระต่ายตรงนู้นก่อนเร็วๆเราต้องไปซื้อตั๋วก่อนนะคะถ้าเราไม่ซื้อตั๋วเขาไม่ให้เรานั่งนะไปไปให้อาหารกระต่ายกันก่อนไปอุ้ยดูสิกลัวอะไรมาทางนี้มาทางนี้อย่าจับอย่าจับ
แม่แม่ดูกิวกิน
เป็ดเป็ดนู่นนู่นนู่นไปไปให้อาหารพี่กระต่ายก่อนไปเร็วๆ
ให้ได้ทุกตัวเลย
ไปดูสิคะทุกคนโอ้ยก็จะชุลมุนวุ่นวายนิดนึงนะคะทุกคนโอ้ยสวยมากเลยนี่ห่านหรือเป็ดเนี่ยสวยไหมลูกอย่าเสียงดังอย่าเสียงดังเดี๋ยวเขาตกใจเดี๋ยวเขาตกใจค่ะอ่ะโอเคโอเคไปโอเคทุกคนอ่าตรงนี้ก็จะเป็นด้านอีกด้านหนึ่งนะคะก็จะมีเอ่อสระน้ำเนาะฝั่งนี้ก็จะมีสระน้ำด้วยแต่ไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่นะคะบรรยากาศสดชื่นมากเลยค่ะทุกคน พาน้องออกมาเดินเล่นนะคะ แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ ที่นี่เขาก็จะมีมาตรการป้องกันอยู่แล้วนะคะ ทุกคนก่อนที่เราจะเข้ามาเขาจะมีให้เราวัดอุณหภูมิอยู่แล้วนะคะ อ่า และอีกอย่างคนก็ไม่ได้แออัดอ่านี่ก็จะเป็นบรรยากาศยามเย็น เห็นไหมทุกคน อืมมี นี้ด้วยอ่านี่ก็จะเป็นบรรยากาศบรรยากาศนะคะ ช่วงเย็นๆอ่าโอเค ไปให้อาหารกระต่ายกันดีกว่า